สำหรับคำถามที่ห้านะคะ จะมีโชคเข้ามาบ้างหรือเปล่า ก็คือได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ เก้าดาบสิบถ้วย ห้าเหรียญและสองถ้วยนั่นหมายความว่าแม้ว่าช่วงนี้เราเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหรือสัมผัสพิเศษหรือมีเซนส์บางอย่างที่เรา จะสัมผัสได้ถ้าเราปฏิบัติภาวนาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิและสวดมนต์นะคะ มันจะมาจากความฝันของเรานะคะ สัมผัสนี้จะออกมาในความฝันมันจะเป็น เหมือนกับได้ได้เลขได้โชคได้ลาภนะคะ จากความฝันของเราในช่วงนี้นะคะ ซึ่งโชคลาภที่เราได้มาเนี่ย ถ้าเป็นในลักษณะของงานประจำหรือว่างานจ็อบงานเสริมต่างๆ เราจะรู้สึกเหนื่อยและเครียด แต่มันเป็นความเครียดที่ประสบความสำเร็จนะคะ จะได้สิบ ถ้วยนะคะ ความสำเร็จนี้ก็คือเป็นความหวังของครอบครัวที่เรามุ่งหวังที่จะสร้างให้นะคะ มันจะเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามา จะมีลาภลอยโชคที่มาจากความฝันของเรานะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นทุกขลาภต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี เพราะว่าเงินเข้ามาแล้วมันก็จะออกไปนะคะ จะหมดไปกับการใช้จ่าย หมดไปกับเรื่องของสุขภาพนะคะ หมดไปกับเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ในครอบครัวในมิตรภาพในความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะไพ่ออราเคิลคุณยายนะคะ ถ้วยแห่งชัยชนะ ไพ่ปิดตาหนึ่งข้างนะคะ ไพ่ค้อนทุบใจ แล้วก็ไพ่ชายหนุ่มที่ได้เงินนะคะ มีความสอดคล้องกับไพ่ยิปซีก่อนหน้านี้นะคะว่า โชคจะมีโชคทางการงานที่มาจากการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร นะคะ เช่น ออนไลน์นะคะ หรือว่าโซเชียลนะคะ แล้วก็เรียกว่าจะเป็นจะมีเป็นเงินก้อนน่ะ ที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตคุณจะถูกรางวัลใหญ่ นะคะ เอ่อถ้าในความหมายที่พี่สื่อได้ก็คือถ้าจะเล่นหวยออนไลน์หวยใต้ดินผ่านแอปพลิเคชันนี้จะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ที่จะสามารถสานความฝันของเรา หรือว่าจะช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะ แต่ว่า อย่าหวังเยอะ อย่าเล่นเยอะ เพราะใดๆก็ตามดวงชะตาของเราเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่เหนื่อยที่มาจากการทำงานนะคะ เป็นโชคจากการทำงาน ไม่ได้โชคจากการเสี่ยงโดยตรง แต่ถามว่าถ้าเสี่ยงได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าเล่นเยอะ อะไรที่เราคาดหวังมันมักจะไม่ออก อะไรที่เราไม่คาดหวังมันจะออกนะคะ ดังนั้นก็ เรียกว่าอะไรอะ ต้อง ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา จะมีโอกาสดีๆเข้ามา จะมีโอกาสที่จะมีความสุขเข้ามาในชีวิตหลังจากที่เราต้องผ่านพ้นทุกข์ทรมานมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ